และนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของพี่นัทศักดาทรนะฮะภายใต้สังกัดแกรมมี่ของเรานะฮะถึงแม้ว่าเขาจะเคยมีผลงานมาก่อนเนี่ยแต่พอย้ายมาอยู่ในแกรมมี่มันก็เสมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะฮะแล้วก็พี่นัทศักดาทรก็เป็นคนที่พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับเชื่อว่าเพลงเนี่ยยิ่งคุยยิ่งเหงาของเขาที่ทุกคนกำลังจะได้ยินกันแล้วเนี่ยฮะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่าจะคงอยู่ในประวัติศาสตร์ดนตรีไทยครับ
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ โอ้โห
ผมยืนยันเลยครับ
ยิ่งใหญ่มาก
อ่ะยังไงก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับยังไงก็อย่าลืมเพลงพี่คุยด้วยนะครับผม
ครับดอกจันหนึ่งสองสามสองสี่ห้าหกครับ แล้วเพลงรุดล่ะครับ
อ่ะสักพักครับรออีกสักพักนะครับผมเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอน
อ๋อ โอเคครับ อ่ะตอนนี้ฮะรุดเรามาย้ำ
ครับ
topic เอส เอ็ม เอส กันดีกว่านะฮะเพลงไหนที่ทำให้คุณหายเหงานะครับ
เออ ครับ
ก็ยังส่งกันมาได้แล้วกัน สี่หกสี่สองแปดแปดแปด
ใช่ครับอยากเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเรื่องของ
นะครับ อืม
เหตุผล
ครับ
นะคือบางทีบอกว่าขอเพลงนี้เพลงนี้เราไม่อยากอ่านอ่ะเพราะมันแบบมันไม่มีอะไรไงอยากได้แบบเหตุผลอะไรก็ได้ที่มันทำให้รู้สึกว่าโห
ฮะ ฮะ
ผมต้องเปิดเพลงนี้ให้คุณอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเพลงนี้มันทำให้หายเหงาได้จริงๆอะไรเงี้ย
อ่า เช่นชีวิตหนูเคยประสบเคราะห์กรรมลำบากมาก่อนค่ะแต่เพราะว่าเพลงนี้ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้น
เออ เออจะเล่าอะไรมายาวขนาดไหนก็ได้ ถูกต้อง
และในวันนี้หนูก็ได้มีกิจการร้านค้าเป็นของตนเองอะไรประมาณนี้
อันนั้นอันนั้นออกแนวเพื่อชีวิตนิดนึงครับพี่
ฝันที่เป็นจริง
<laughs> ครับก็อย่าลืมนะครับส่งมาเยอะครับที่
นะฮะ ครับ
สี่หกสี่สองแปดแปดแปด นะครับผม
ใช่แล้วฮะเอาละครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปปิดเบรกนี้นะครับด้วยหนึ่ง เอ็ม วี ล่าสุดซึ่งเพิ่งปล่อยหมาดๆวันนี้วันแรก
ครับต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงของอ๊อฟปองศักดิ์นะฮะที่ได้พี่เบนชลาทิศนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ด้วยนะแล้วก็ต้องบอกว่า
นะครับ อ่า ครับ
ร่วมเล่น เอ็ม วี เองด้วย
ใช่เลย
รวมทั้งมีท่าเต้นพิเศษด้วย
แล้ววันนี้เนี่ยคือแบบว่าในไทม์ไลน์ของ Facebook ผมเนี่ยมีคนแชร์
ครับ
เอ็ม วี นี้กันอย่างเยอะ
จริงเหรอยังไม่ได้ดูเลย
พอผมกดเข้าไปดูแล้วผมก็รู้สึกได้เลยว่าน่าจะเป็น เอ็ม วี Talk of the Town
ยังไงครับพี่อธิบาย
หนึ่งตัวประจำปีสองพันสิบสี่ นี้อย่างแน่นอน
ช่วยช่วยขยายขยายหน่อยครับ
คือตอนแรกเราดูนี่เราจะรู้สึกว่าเออคงจะเป็นเพลงเศร้าตามตามเนื้อเพลงที่เขาเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะว่าชื่อเพลงมันชื่ออะไรนะเพียงข้างหลัง
เพียงข้างหลัง
เออ
แต่พอดูแล้วปรากฏว่ามีเซอร์ไพรส์หลากหลายอย่างซึ่งตอนนี้ยังบอกไม่ได้อยากให้ทุกคนไปดูพร้อมกันณบัดนี้
ครับ <laughs> โอเค
นะครับรุดพร้อมไหมฮะ
ครับ ไม่พร้อมครับ <laughs> โอเคไปดูเลยดีกว่าครับผม
<laughs> เพียงข้างหลังครับ